นั้นเอาผลสายแล้วกันผลแสน
ทำไมอ่ะ
ก็ผมพ่อแน่มึงไงอะไรวะทำนวนให้มึงไง
อ๋อ
ฟ้าแล้วมึงก็ส่งน้ำกูด้วยผลคืนด้วย
อะไรเกี่ยวอะไรกู
น้ำเงิน กูดูไม่อยู่ไปทำเหี้ยอะไรวะดูอยู่
นี่
ฟ้าเดี๋ยวพายฟ้ามาละไปไหม
นี่เรามีผลฟินิกซ์ด้วยล่ะเป็นไงเป็นไง ไงล่ะ นี่แล้วก็มีผลประตู นี่
มีเสือกับบิ๊กมัมครับเสือบิ๊กมัม
นี่ไงผลประตู
ราคานี่เกินด้วย
เรามีแล้วก็มีแมกมาด้วยมีผลโกรธ
แม็กมัมก็มีนะ
เรื่องของมึง
เนี่ย มีอยู่
เร็ว
ฟ้าโหลแล้วมึงก็ส่งผลแล้วมึงก็รับผลเอามึงเก็บไปแล้ว
เป็นไงก็มึงอยากให้กูส่งผลไงแต่ว่าได้ฟินิกซ์ว่ะ
เออว่ะดีแล้ว เนี่ยเงิน2,000เองไอดีเวลตันได้เงินน้อยหน่อยไอ้เหี้ยตอนนี้เงิน10 ล้านส่งไปแล้วไปนั้นนี่ไปอันที่สองนี่
เก้าไปเก้าไปดู
เอาผลแสงนะ ผลแสงพอ
เออบนแสงบนแสงดิ
ผลแสงฟ้าแต่ว่ามึงแต่ว่าเอาแค่หมัดแต่ว่าเอาแค่หมัดมังกรไม่เอา อันนั้นผลแสงไม่เอานะ
เฮ้ยมึงอ่ะเร็วๆดิ มึงเก่งอยู่นะเว้ยคอน39 ดาว
เดี๋ยวรอนี่ไปตังค์ก่อนแป๊บ
เห็นไหมก็จะรอไอ้เหี้ยมึงเอาตังค์ทำไมอ่ะ
มึงตังค์เท่าไหร่2 ล้านกูแค่4,000
ใครเท่าไหร่กูเท่าไหร่
มึงอ่ะ2 ล้านกู4,000
กู4 ล้าน เอาจะไม่ได้
อ้าวกูไปแล้วไปแล้ว
เอาเลยเออไปแล้วกูก็ไปเหมือนกันแหละ
ไปนะ มึงห้ามตายนะ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนช่วยด้วยช่วยคอยแด่
มึงห้ามไปไหนสิ
ซอยคอยแด่
ลงไป ถ้ามึงตายกูจะแบนแน่มึงตาย
เฮ้ยไม่ได้
อย่าแบนจะตายดิฟ้า
พวกเวรพวกเหี้ย
ตายบ่อยที่
ดูบทมาสิดูบทมาสิ เฮ้ย
มึงก็ยืนห้ามยิงเฉยมึงยืน
โอ้ยกูเฉยๆแล้วเนี่ย
มึงห้ามมันอยู่มึงเฉยแล้ว
เดี๋ยวมึงมาตอนตรงแรกอ่ะมึงต้องมาตีตรงกูก่อนเพราะตรงกูมันเยอะ
ตรงนี้เยอะฟ้าตรงน้อยตรงมึงแค่ตัวเอง
โหเฮีย
ตรงมึงแค่ตัวเองตรงมึงตรงกู
อยากช่วยอ่ะ
อย่าเลยอย่าเลยจะตายเรื่องวันต้อง2,000มึงไหวแล้ว
กู damage ขึ้นเยอะเลย
โอเคมึงเอางั้นนะฟ้า มึงห้ามลงเรือนะ
เฮ้ยมันมีอีกตัวนึงเนี่ย
ไอ้มันมีแล้วหมดแล้ว กู
ฮะ
ต้องแก้ผลทั้งหมดให้มึงนะ
เนี่ย
แค่ผมตายผมฟ้องศาลไม่ได้อยู่แล้ว
อะไร <laughs> เขาตลกตรงไหนวะ มันเขาเป็นนักด่าเลยไอ้พวกเวร
นักด่าก็คือคนด่าเขาเยอะ
นี่ ผลตื่นนะแต่ว่า
คนด่าเขาเยอะ
ตื่นไม่ครบ skill นี่ skill หนึ่ง
มึงขา มึง
ยังไง
ป้ามึงขา skill เดียวมึงครบแล้ว
Feel the sun นี่แล้วค่ะอีกแค่ skill เดียวเราก็ได้แล้ว
แต่ว่ามัน 5,000
ไอ้ถ้าสอบเป็นฉีดนะ
ป้าอย่าลงทำไม ป้าจอว่าแต่จอมันใช้ไอ้5,000ไอ้เลยเว้ย5,000เลยนะ
skill ที่สามนะดูนะ นี่ skill พุ่งโอ้ยโคตรไกลอ่ะ แล้วก็ skill นี้ นี่แล้วก็ skill ครั้ง ไป นี่ก่อน
เอลุงเอ
อ๋อนี่ไงมันอยู่ในนี้ไงใช่
ไอ้ทำ
พีระมิด
ไอ้ทำ
พีระมิด
ทำอะไรนะ
ถ้ำพีระมิดไง
ทำเกย์
ถ้ำกูนะ
ต่อย
ยังไม่ได้ด่ามึงเลยนะ ด่าว่าอะไร
ใครด่ากูเป็นเกย์
เพิ่งมาพูดวาย เพิ่งมาพูดไอ้เวน
กูแล้วใครกูเป็นเกย์
เพิ่งมาพูดนิวฝ่า
กูนะ ใครด่ากูเป็นเกย์นะ
ก็มึงเพิ่งพูดไง
กูว่ากูแต่เมื่อวานละ
มีเวลาแค่15 นาทีในการไอ้นั่นตื่น
15 ทีเดียวมั่ว10 นาที
มันเพิ่ง10 นาที15 นาที
แล้วกูมั่วแล้วกูไม่ได้ผลให้มึงเลย
แล้วมา15 นาทีไง ก็ต้องรอ2 ชั่วโมงอ่ะ
อ๋อฟ้านั้นตีแค่ไอ้2ทีก็ได้ละเอ้ยอ๋อฟ้ามึงตีไอ้นี่นะฟ้ามึงตีไอ้ก็ได้แล้ว
เฮ้ย
ก็คือมัน1,500ใช่ไหมมึงอะไร
75
มึงก็ได้แล้วงั้นมึงตี
อะไรมันก็ได้1,755
มึง ก็ได้แล้วไง
มันอ่ะใช้เท่าไหร่
ไอ้1,500มึงก็ได้แล้ววะ โอเค
1,500โอ้ย
มันดีนะมันมังกรคุณใช้เลย เดี๋ยว3แล้ว จูดี้
หายทำดีกว่า
ขนาดละเป็นไงบ้าง4 นาทีนะ เกาะสี่ละมา ไฟฟ้าเกาะสี่ละ ไฟจัดเลยเฮีย แล้วก็ฟ้าแล้วก็จะไปนี่นะ ฟ้าแล้วก็จะไปอากาเฟ่นะเห็นไหม จะพาไปทำมันไอ้นี่มันมังกร แล้วก็จะพาไปฟาร์มมึงอะ เพราะกูได้เอายองไอ้ช่วยฟาร์มเนี่ย เฮียเดี๋ยวให้เรียกตัวลงเขาเดี๋ยวกูลงมาฆ่าเฮีย
มึงซูมให้หน่อยดิ
ตูมอะไร
เฮ้ยมึงดูกันหมด
ไม่ยากงั้นนะมันได้ละ เกมก่อนถึงแล้ว ไปไงไหวจ้ะล่ะ ไหวจัดเลยเฮีย แล้วก็ฟ้าแล้วมึงก็ไปเกาะฟ้าแล้วมึงก็ย้อนกลับนะ มึงห้าตัวได้ตามไปหอมึงเป็น5,000กูไปเกาะผิดไอ้ห่าไม่ฝั่งนู้นกูต้องไปตีบอลแล้ว
เห็นผมว่านั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
กูต้องคุณต้องไปตีบอลแล้วอย่ามานะ ทำไมกูนั่น โอ้ยมาเนี่ยมาอย่างนั้นแล้ว
ผลซ้ายสามารถทำตื่นได้ปะ
ได้
จะทำตื่นได้ใช่ปะ
ได้
แล้วมันเป็นผลหลักฐานปะ
ไม่แสน
แล้วผลดาวใช่ผลหลักฐานปะ
ไม่
สามารถทำตื่นได้
ได้
นี่แล้วทำไม
พักก็ได้นะในเขาก็ใช้อยู่
เฮ้ยแล้วทำไมผลทรายอันเนี้ยแล้วทำไมเกาะมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็สมควรเป็นเกาะทรายไม่ใช่หรอมันไม่สมควรเป็นเกาะแสง
ก็มันมีช่างมันเล็กไงมันก็มีฟ้าฟ้าคือบทฟ้าก็คือ บนแสงมันก็คือมันก็เหมาะไอ้เกาะที่มันเป็นแบบไอ้นั่นอะทำอ่ะ
อันนี้มันเป็นอันนี้มันอยู่ในเกาะผลอันนี้เกาะทรายนะเว้ย
แต่ว่ามันก็เกาะซ้ายกับแสงมันเกาะเดียวกันไงแต่ว่าก็คือมันฟ้าอะไรวะก็คืออ่ะไอ้นี่ไงว่าก็คือมันจะเป็นอันนี้ไงเนี่ยมันเป็นเกาะเนี้ย ไอ้ก็เกาะซ้ายกับเกาะผลแสงนั่นแหละ
เกาะแรกสมควรกินผลจรวด เกาะสองสมควรกินผลอะไรอะ
ไม่ ผลพี่โต
ไอเกาะบากี้สมควรกินผลบากี้ ส่วนไอเกาะทรายส่วนเกาะทรายสมควรกินผลทราย
มึงทำมั้ยทำได้นะเว้ย
แมวกูไม่ผลไม่ครบไอเวน โต
เกาะมังกรก็ผลมังกรดิ
มีด้วยเหรอ
มัน
มีอะไรเวน
มันกำลังเข้ามาแล้วไอ้เกาะไคโดอ่ะมันเข้ามาแล้วมันรอแค่แบบหน้าอย่างเดียว หนีกูมัดมันพายไอ้เหี้ย
ถ้ามึงตายนะไอ้เฮีย
หน้าตาเรามัดมันพายอยู่เพราะมันพายสามารถไอเลือดได้ไปมันโกง ดูดิเลือดเธอนะ
รอบหมัดมันแพ้กับเด็กต้าในเกมอาวีไหนโกงกว่า
มัดมันพายดิ มึงตีแค่เลือดคือมันแต่ว่าของไอ้ต้ามันนอกติก่อนตีไง ต้ามันไม่ค่อยโกงหรอก
จะตายยัง
อะไรละ
บอสอะ
ตายแล้ว ย้อนกลับเลยแล้วก็ไปเกาะอันนั้นอ่ะไปเกาะที่กูบอกอ่ะ ย้อนกลับเลยย้อนกลับพอแล้ว ย้อนกลับ คุณใส่อ่ะ ย้อนกลับเลยมึงไม่พอหรอก ย้อนกลับไปแล้วก็ไปเกาะไอ้นั่นไปเกาะคาเฟ่มึงไปวับ ไม่ผมมาได้ไปหัวไม่ได้
โอ้ยเว้ย
แล้วมึงทำไมฟ้ามึงทำไม มึงเอาทำไมอ่ะ มึงมาทำไมมึงก็ไปเกาะคาเฟ่เลย
พวกกูต้องบอกไปคาเฟ่ด้วยนะ
มึงบินไปดิ
เฮ้ยเว้ยเลย
บินไปเลย ไก่แม่งจะทะเลไว้
แล้วคาเฟ่มันอยู่
มึงก็ตาม ก็ตามไอ้นี้ไป ถ้ามึงฟ้ามึงตามถือไป พอเริ่มแค่700แล้วก็แค่นี้จำมันได้นะ แล้วกูได้ปั๊มไม่แล้วไอ้ดีลอง ก่อนนะ ฟ้ามึงวับเลยมึงก็ดิฟ้า
ไม่กูไม่วับ
มึงก็ไอรีตัวเลย มึงก็ไอรี
ไม่เรียนแต่ตัวไม่ได้
ได้
เดี๋ยวมันไปก่อโผล่ก่อนนู้นนะ
ไม่มัน ไอรีโพถ้ามึงกดตัวเนี้ย เดี๋ยวนะแล้วก็มานะมันนี่มา ทำไหมอันนี้เอามา
อย่าเพิ่ง
ถึงแล้วมาดิ มึงก่อนแล้ว
ต้องดิ
ถึงแล้วมา
ญี่ปุ่นเลิฟว่ะ
มา
ปั๊บ
ทำอะไร ทำอะไร
ไม่มี
มันมาหามาเลย มันฟันให้ ไอ้ฟ้ายอกไปไหนยอกดิเดี๋ยวมันฆ่ากู
เดีย
เนี่ยมันฟรีใช่ไหม ไม่ใช่ตรงนี้ อะไรวะเฮ้ย
เออ มา
ไอ้ฟ้าอย่าไปเทส
กูไม่เทกับมันหรอก กูไม่เทคเฮ้ย
เขา ฟ้าไม่ได้ถอดกันเลย ฟ้ามันดีไงคนละใช้กัน
ไอ้สมองเรือหายากวะ
ยากนี่ ยากเหี้ยอะไรล่ะ
เราต้องหาที่ไหน
สาม
เนี่ยไอ้ มั่ว
มั่วอะไรสาม
ไม่ได้บอกมึงม่วน
ผมไม่ได้ตึงไอ้ควาย ไม่ใช่ ควาย ไหนวะ
มึงหาอะไร
หาที่มันมังกรนะ โอ้ มันไม่อย่างวะมันเปิดแบบกันอะ
มันจะหาตรงไหน
ตรงนี้แหละทำได้กูเคยซื้ออยู่ มันไม่น่าจะทำได้
อ่าฮะ มึงหาที่ช่องอะไร
หาช่องนี้ทำได้อยู่ไอ ไอซาโบอะ หมวยเฉย กูต้องเอาคนแสง
เออ
คนแสงมันไปกูไม่ได้
ไอ้ขึ้นเกิน
ไหนวะ ไม่เจอมัน เดี๋ยวเข้าไปมัน
มันนั่งขายอยู่ไหมนะ
ขายดีมันขายเถาเลยมันไม่ใช่คนนี้มันไม่ใช่คนที่แบบ ทำรับตัวอะไม่ใช่ เอาไว้เดี๋ยว มันไม่ตรงนี้แหละใช่แหละใช่
โคตรยากเลยวิธีการหาของ
หาง่ายแต่มัน หาเจอไง
โคตรทุกช่องเลยล่ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้คุณเอคอสพายเป็นคนปกติหรอครับ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้เป็นคนปกติกับ ผมดีใจมากๆนะครับ เอโดเนทผมร้องไห้ผมได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดเนทครั้งแรก ครูเอครับเมื่อวานโดไป60 บาทครั้งละ20ไม่ขึ้นสักรอบเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
<laughs>
ครูบูรณะมากนะครับ
ชนะที่อะไร เนี่ยเอาแน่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 เจอละ เจอละตรง
โอ้ยสูงเกิน
มันสูงนี่มันน้อยของมึง
เฮ้ย
สวัสดีจ้า เนี่ยมันมังกร
นี่
เป็นไง ให้วะล่ะ ดีดีวะทานดี ดีไหมมังกร
มันมังกรมาสเตอรี่ทำไมมีแค่สาม
เอาก็มึงก็มึงนั่นไง
แล้วมันนี่แรงไหมนะ
แรงดิ
ถ้าเบากูปล่อยกูไปเปลี่ยนเป็นขาดำดีกว่าเยอะนะ
แรงมันดี ทำ